ถ้าพูดถึงเมนูของหวานสุดจี๊ดนะครับต้องยกให้เมนูทาร์ตเลมอนเลยทีเดียวรสชาติเปรี้ยวของเลมอนนะครับเปรี้ยวนิดหวานหน่อยเนี่ยเข้ากันได้ดีสุดๆถึงแม้ว่าจะทำซับซ้อนนิดนึงแต่รับรองว่าทำออกมาแล้วจะฟินมากไปทำกันเลย จะทำทาร์ตเลมอนนะครับส่วนประกอบก็คือ 1 มีแป้งทาร์ตนั่นเองจากนั้นก็ต้องมี lemon curd แต่ lemon curd ก็คือตัว filling นะครับสุดท้ายเลยจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ความชอบก็คือเมอแรงข้างบนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาทำกันเลยส่วนแรกกับตัวแป้งทาร์ตนั่นเองนะครับเริ่มต้นเลยว่าเราต้องเอาแป้งเนี่ยมาผสมกับเนยก่อน เราใช้แป้งสาลีเนี่ยผสม220 กรัมผสมเกลือลงไปได้เลย1/8จากนั้นนะครับใส่เนยลงไป120 กรัม ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ50 กรัม ไปเตรียมส่วนที่เหลือก็คือไข่1ฟองใช้ไข่1ฟอง ผสมกลิ่นวานิลานะครับอย่างนี้เลยลงไป1ช้อนชา ใส่อะไรให้มันฟรุ้งฟริ้ง แหวบ เมื่อซ่อมไปไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงโต๊ะนิดหนึ่ง พยายามจับเขาเป็นก้อนนั่นเอง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับพักแป้งด้วยแบบเอาพลาสติกแรปห่อให้เรียบร้อย ปิดเรียบร้อยนะครับพักในตู้เย็น30 นาทีระหว่างที่เราพักเนี่ยอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะครับที่180 องศาไฟบนล่าง วันเวลาผ่านไป ห้อย เพื่อให้ง่ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาพลาสติกแรปเนี่ยปิดทั้งบนได้แล้วเราก็ รีดให้เป็นแผ่นบางเลยนะครับประมาณสัก3 มิล 2 มิลอ่ะ จากนั้นนะครับนี่เลยกลิ้ง ปั๊บก็ให้ก่อนเข้าเตาอบ เราจะเอาแป้งของเราเนี่ยไปพัก ให้เย็นตัวอีก10 นาทีนะครับ ก่อนที่จะเอาเตาอบนะเราต้องเอาส้อมมาเจาะแล้วเราจะเอากระดาษไขแล้วก็พวกเขาเรียกเบคบีนอะเม็ดถั่วหรือว่าข้าวสารก็ได้ลองกดเอาไว้นะครับเพราะว่าแป้งเขาอาจจะแบบดันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องกดน้ำหนักลงไป เราจะอบแป้ง 20 นาทีไฟ 180 องศานะครับผ่านไปแล้ว 15 นาทีให้เอาถั่วออกแล้วอบแต่แป้งเปล่าๆอีก 5 นาทีรวมทั้งเวลาทั้งหมดเป็น 20 นาทีพอดีนะครับป้ายอบเลยดีกว่า ตอนนี้แป้งทาร์ตเราน่าจะครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป นี่ พักแป้งทาร์ตของเราให้เย็นตัวสนิทดีระหว่างที่รอแป้งเย็นนะครับเราสามารถไปทำ lemon curd ได้เดี๋ยวไปทำ lemon curd กันต่อเลยไป ส่วนถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ lemon curd กันนะครับนี่ lemon curd เริ่มต้นจากการที่เราจะเอาผงเจลาตินนะครับ4 กรัมมาแช่ในน้ำ 20 ml เริ่มมาทำ lemon curd กันเลยนะครับเริ่มจากเลมอนนั่นเองนี่จะใช้เลมอนปริมาณเท่ากับ 90 ml แล้วก็เราจะขูดผิว ส่วนเลมอนนะครับคั้นเอาน้ำ เราจะใส่ไข่แดงลงไปเพื่อเพิ่มแบบความเข้มข้นและสีสันด้วย2 ฟอง จากนั้นนะครับใส่น้ำตาลลงไปเลย100 กรัมตามด้วยแป้งข้าวโพด7 กรัม ตั้งไฟอ่อนๆอ่อนมากๆเราต้องคนให้แป้งข้าวโพดเขาสุกแล้วก็ตัว curd เนี่ยข้นขึ้นมาเลย พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเอาเจลาตินไปเข้าไมโครเวฟให้เขาละลายนะครับ ใส่ผิวเลมอนที่เราขูดเอาไว้แล้วก็เนยซัดเข้าไป100 กรัมนะครับเอาเลย นี่เลยนะครับ3อย่างที่เราต้องใส่เข้าไปด้วยผิวเลมอนใส่ไปก่อน เจลาตินนะครับละลายเมื่อกี้ละลายแล้วสุดท้ายนะครับเนยเย็นนะครับ100 กรัมใส่ไปเลยนี่คนให้ lemon curd เข้ากันทั้งหมด เดี๋ยวเราทาร์ตที่เย็นแล้วมากรุกันเลยครับอ่ะ นี่กลับมาแล้วครับแป้งทาร์ตของเราเนี่ยเรียบร้อยละเย็นตัวเต็มที่ เช็ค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 ให้เขาได้ระดับเพื่อนๆต้องเอาฟองอากาศออกด้วย เอาเข้าตู้เย็นเลยอย่างน้อย 20-30 นาทีให้เจลาตินเซ็ตตัวดีแล้วก็เย็นจัดมาไป ขั้นตอนสุดท้ายคือว่าเราจะทำเมอแรงมาตกแต่งข้างหน้ากันนะครับเมอแรงเกิดจากไข่ขาว 80 กรัม นี่เลยเราจะเอาไปตีบนอ่างน้ำร้อนแบบนี้นะครับ ค่อยๆเติมน้ำตาล100 กรัมแบ่งค่อยๆเทลงไป ระหว่างทางนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไม้พายเนี่ยตะล่อม นี่ เมื่อไข่ขาวหรือเมอแรงของเราเริ่มตั้งยอดนะครับแล้วก็น้ำตาลละลายหมดให้เรายกลงได้เลยแล้วเราจะตีต่อข้างนอกนะครับจนเนื้อเมอแรงเนี่ยละเอียดเนียนแล้วก็มีความเป็นเงางามนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับโอ้โหเมอแรงเราตั้งยอดแข็งละ เอา piping bag มาเลย พักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอาทาร์ตเราออกมาเลย งามไหมล่ะฮะนี่ถอดออกจากพิมพ์ได้เลยนะครับ เราก็บีบเมอแรงตามชอบ เสร็จไม่มีก็ไม่ต้องเผานะครับไม่ต้องใช้ไฟแช็กลนเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะ พร้อมแล้วซัดเลย เปรี้ยวเปรี้ยวมันนำมากรสมันจัดจี๊ด เป็นทาร์ตที่จี๊ดมากเลยว่ะ แล้วข้อดีของมันก็คือว่า มันมีเมอแรงเนี่ยนะฮะมาตัดหวานลงนิดหนึ่งส่วนแป้งทาร์ตของเราเนี่ยร่วนกรอบดีมากๆเดี๋ยวนะครับใครอยากกินบอกเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟเลย ถูกใจเลยใช่ไหมล่ะกับ3เมนูชวนเปรี้ยวปากในวันนี้ทั้งหมูมะนาวกุ้งทอดซอสมะขามและทาร์ตเลมอนทั้งอร่อยทั้งทำง่ายแบบนี้ทำเองซีดกันเองเลยดีกว่าเปรี้ยวจี๊ดกว่ากันเยอะเกิดเป็นคนไทยนะครับต้องเมนูนี้เลยเปรี้ยวจี๊ดนะครับใครอยากได้สูตรนะครับเข้าไปดูเต็มๆได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วเปรี้ยวจี๊ดแล้วถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIYwithNAN เหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้คุณคือโจเซนนะครับนี่เลย
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต